เอาเงิน
เออเอาเงินมาดิ
จ่ายดูจ่ายเงิน
จ่ายไหม
ใจจะได้เอาเงินพ่อ เอาเงินพ่อ
เอาเงินลูกเนี่ย
เอาเงินพ่อ
เอาเลย
สวัสดีค่ะกินทุเรียนนำกันค่ะ งามเนอ อะไรเนอพ่อเอ้ยพ่อ มากิน นี่มีพ่อด้วย พ่อก็อีกินน้ำเดี๋ยวไหนกินมีนำกันเนอะ
มากินแซ่บดมดู
อ้าย
หอมบ่
หอม ลองกินลองเบิ่งก่อนนะมันแซ่บไหม
เอาให้ลูกกินนะ
อ่ะ
กินกินกินโอ้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ดากินมักหลายๆละ
เอาลูกขึ้นมากิน โอ้แซ่บนะ เอาลูกขึ้นมากิน มาเด้อกินทุเรียนน้ำกันเด้อดูสิดูสิโอ้โห
เดี๋ยวก็ว่านิดานิดาไผ่เดี๋ยวนะ
นี่ด่า นี่ด่าไปเลยนะ
นิดาบุกิน
นี่ด่าผสม
บ่เล่นเรื่องมันตกโตฮะฮะ
อื้อหือ
ไม่มันตก
นั่งนั่ง
กินไหม เออ
นั่งเลยโอ้ นี่ละ
มากิน
นี่ละก็
น้อยน้อย มันบ่ให้จับ
นี่ละก็นี่ละกินบ่ได้เลย มันเหม็นแท้เหม็นว่าเดี๋ยว
มันกินบ่ได้เลยเหม็นแผลเหม็นว่า แมวตัวนี้มันบ่ให้กอด
มัน บ่ให้ก้อยมันกัดนะ
มีกัด
เอาอีกคำหนึ่งลูกเอา อีกคำหนึ่ง นี่ได้ก่อน โกหก เจอโกหกฉัน บริเวณนะครับ เขาผู้ชมเตียง